อย่ามาให้เจออีกเลย
แต๊กเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์
ครับ
ชัดเจนมาก เพลงมันส่งให้ตะโกนมากนะ เพลงนี้โจ แต่ เขากลับเวลาเราบอกว่าตอนเริ่มเริ่มเพลงของทุกๆเพลงเนี่ย อารมณ์มันแบบ ค่อยๆแบบอย่ามาให้เจออีกเลยหรืออะไรให้มันรู้สึกว่าไม่มีแรงหมดแรง แต่หมดแรงเนี่ยมันยังมีความเศร้ากลุ่นอยู่ข้างใน เขาปล่อยออกมาอย่างเงี้ยนี่คือทรัพยากรบุคคลที่หายากมากๆคนหนึ่งที่พี่ ยี่สิบห้า ปีกว่าจะพี่จะหาเจอคนนี้ที่ได้ครบเลนส์เสียงกว้างร้องเพลงเพี้ยนน้อยเพี้ยนเนี่ยนะหาน้อยมากอะหูเขาดีมาก
ฉันไม่อยากฟัง อยากจะมอง
จะทำให้เต็มที่ครับ จะทำให้พี่คิมไม่ผิดหวัง แล้วก็ให้พิมได้เห็นว่าสิ่งที่พี่คิมได้ถ่ายทอด ได้ตั้งใจสอนมาเนี่ย คือเราได้เอาไปปรับใช้จริง ๆ แล้วก็เราจะสามารถทำให้พี่คิมภูมิใจในตัวเราได้จริง ๆ ครับ
รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืม ทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉัน
เป็นความเงียบ ที่ สวยแล้วก็เพราะที่สุดเท่าที่พี่เกิดมาเคยได้ยิน
ขอบคุณครับ
แล้วก็ แล้วก็มันเป็นการใช้อายุแค่ยี่สิบแต่ใช้เทคนิคของการร้อง การกดเสียงให้มันเหลือแค่นิดเดียวมีแต่ลมออกมาแล้วมีเสียงออกมานิดนึงยากที่สุดเลยขนาดที่ฉันอายุขนาดนี้แล้วฉันก็ยังคิดว่ามันยากแต่เขาทำเหมือนเขา ใช้อารมณ์พาไปไม่ไม่ได้ใช้ความพยายามเลยเลยให้แค่อารมณ์พาไปถ้าคะแนนอารมณ์ดิฉันให้คุณร้อยห้าสิบเลยนะ
อยากอยู่ลำพัง อยากอยู่คนเดียว
หลังจากทำโชว์อย่างเต็มที่แล้ว คุณแต๊กภูมิใจกับผลงานตัวเองมาก เพราะอะไรต้องไปฟังครับ
เอ่อวันนี้ก็ตื่นเต้นกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับคือเพราะว่าเพลงค่อนข้างเพลงช้าครับ
ครับ
แล้วก็ต้องใช้สมาธิเยอะครับแต่ว่า
ครับผม
ทำมาแล้วก็พอใจครับผมครับ
ครับผมนะฮะ แล้วไปทำอะไรมาถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาครับน้องแต๊ก
ครับ รองเท้าที่ใส่เนี่ยไอ้รองเท้านักเรียนปกตินะครับสิก็จะมันส้นมันก็จะสูง
ครับ ครับผม
แล้ววันนั้นคือผมเนี่ยก็วิ่งจากพี่เขานัดมาซ้อม The Voice เนี่ยแหละครับก็สะดุดพลิกไปล้ม
ครับ
เอ่อขาเนี่ยครับพลิกลงไปอย่างเงี้ยครับคือถ้าเป็นคนอื่นตัวเล็กๆปกติมันก็ไม่ขนาดนี้ครับหมอก็เลยบอกว่าเอ็นเอ็นเอ็นเท้ามันฉีกครับก็คือต้องความจริงต้องเข้าเฝือกอ่อนๆนะครับ
ๆครับ โอ้โฮ หลังจากโชว์เสร็จแล้ว รอการตัดสินขึ้นไปอยู่บนเวที ณ เวลานั้นเราคิดอะไรในใจนะครับ
มันมันทุกอย่างมันอื้อมันไปหมดนะครับ
ครับ
คือรู้อีกทีก็คือตอนประกาศผลแล้วครับ แล้วก็อย่างที่พี่เห็นก็คือแบบมันเป็นความรู้สึกที่มันปนสับสนไปหมดดีใจเสียใจทุกอย่างรวมกันหมดนะครับผม
ครับผมนะฮะ
ครับ
กับการที่ได้โอกาสอีกครั้งกับพี่สาวคนนี้ โค้ชเจนนิเฟอร์ คิม
จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
ที่สุดเหมือนที่ทำในทุกๆรอบ ถ้าเต็มที่ได้มากกว่านี้ก็จะทำให้เต็มที่กว่านี้อีกครับ แล้วก็จะทำไม่ใช่เพื่อเป็นโชว์ของแต๊กคนเดียวครับ แต่เป็นของทุกๆคนในทีมของคนที่ชื่อที่เป็นทีมของพี่เจนนิเฟอร์คิมครับ
และสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ติดตามได้ทุกความเคลื่อนไหวจาก The Voice เสียงจริงตัวจริงใน V Reporter Presented by The Base Condominium ครับ
หากใครที่พลาดชมนะครับ ก็คลิกเข้าไปชมได้เลยครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะวอยซ์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ มีให้ชมอย่างเต็มอิ่มแน่นอนนะครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเราด้วยในวันนี้ครับ Center Point Studio Thailand ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ